สั่งสอนของพระศาสดาธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดหนึ่งเป็นไปเพื่อความปราศจากทุกข์หนึ่งเป็นไปเพื่อความไม่สะสมกองกิเลสหนึ่งเป็นไปเพื่อความอยากอันน้อยหนึ่งเป็นไปเพื่อความสันโดษยินดีด้วยของที่มีอยู่หนึ่งเป็นไปเพื่อความจับสลากหนึ่งเป็นไปเพื่อความเพียรหนึ่งเป็นไปเพื่อความเลี่ยงง่ายหนึ่งธรรมเหล่านี้พึงรู้ว่าเป็นธรรมเป็นวินัยเป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ธรรมที่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆ10 อย่างหนึ่งบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าบัดนี้เรามีเว้นจากการคฤหัสถ์แล้วอาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆสองบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าความเลี้ยงชีวิตของเราด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายสามบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าอาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกไม่ใช่เพียงเท่านี้สี่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าตัวของเราเองติเตียนเราโดยสิ่งใดหรือแม้ห้าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าผู้รู้ใคร่ควรแล้วติเตียนเราโดยสิ่งได้หรือไม่หกบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นเจ็ดบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆเรามีกรรมเป็นของตัวเราทำดีจะได้ดีเราทำชั่วจะได้ชั่วแปดบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่เก้าบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าเรายินดีในที่สงัดหรือสี่บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่าคุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามกันในภายหลัง